สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวหัวเฉียวทุกคนนะครับผม ไม่ขึ้นมาเล่นกันด้วยกัน สแตนน้อยนะฮะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเพื่อนใหม่ที่ไม่อยากมีนะครับผม ถ้าใครร้องได้เคยฟังนะช่วยกันร้องด้วยนะครับ ได้เพื่อนเพิ่มคนหนึ่งแต่เสียเธอไป นึกได้ไหมเธอได้บอกเลยว่าไม่เอา แล้วก็มีเหตุผลเหตุผลแสนยาว เธอถึงทำนั้นเพราะรักเรานั้นไม่เคยเข้าใจ แต่เธอยังต้องการอยากพบเจอกัน อยากให้ทักทายกันเป็นเพื่อนกันได้ไหม ยังเพียงคนหนึ่ง สุดท้ายมีเพื่อนใหม่ที่หัวใจไม่ต้องการมี แต่ขอเพื่อนคนนี้บอกเลยไม่เป็นดีใจ สุดท้ายต้องเจอกัน ก็ไม่รู้จะดีอย่างไร กับเพื่อนคนใหม่ที่ไม่เคยอยากมี นั้นไม่ย้ำทุกคำจนฉันทำใจ เธอฝืนกันไปก็ไม่ดีกว่านี้ เธอว่าถึงเวลาจบกันเสียที ไม่ทำกันไป คิดว่าดีกว่าเธอเลิกรา แต่เธอยังต้องการอยากพบเจอกัน อยากให้ทักทายกันเป็นเพื่อนกันได้ไหม โอ้ เลิกรากันแต่ไม่ให้ฉันหายไป อยากให้คบกันไปในฐานะเพียงคนหนึ่ง สุดท้าย สุดท้ายก็ต้องเจอกัน ก็ไม่รู้จะดีอย่างไร กับเพื่อนคนใหม่ที่ไม่เคยอยากมี ช่วยร้องหน่อย สุดท้ายเพื่อนใหม่ ที่หัวใจไม่ต้องการมี ได้พบเพื่อนคนนี้บอกเลยไม่ กับเพื่อนคนใหม่ที่ไม่เคยอยากมี ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแหมนึกว่าจะมีคนร้องตามไม่ได้นะแหมคนร้องตามได้ก็ดีใจแนะนำตัวนิดนึงครับมือเปียโนครับ
โดครับโด dp ครับ
นะฮะเราเป็นดูโอกันนะครับผมใช้ในนามของวง dp นะครับเราก็อยู่ในอัลบั้ม Beat นะครับผมตอนนี้ก็เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตนะฮะเพื่อนใหม่ที่ไม่อยากมีนะครับแล้ววันนี้ก็ยินดีมากๆเลยนะครับที่ได้มาเยือนม.หัวเฉียวนะครับผมก็ เหมือนว่าใกล้บ้านนะครับเราก็เป็นคนชลบุรีนะครับเราก็ผ่านในนี้ทุกวันนะครับก็ไม่เคยเข้ามาที่นี่เลยนะฮะพอเข้ามาที่นี่นะก็ได้เห็นประจักษ์แล้วนะครับว่า สาวๆที่นี่นี่หน้าตาดีทุกคนนะฮะ นะครับเดี๋ยวขอบคุณมากครับผมนะฮะบ้านลมผู้เดียวนะครับผม ขอบคุณมากครับผมก็เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่เราเตรียมมานะให้ทุกคนในวันนี้นะครับเป็นความหมายดีๆนะครับจากเจสเซนเตอร์นะครับเพลงนี้ชื่อว่าดีอย่างไรครับ ช่วยร้องด้วยแล้ว ตื่นวันไหนฉันพูดกับเธออยากคุยเรื่องราวที่เราโกรธกันต้องก็มันกันหัวใจแต่เธอไม่ฟังฉันบ้างเลยอยากบอกกันในทางใจไม่อยากให้เธอทำกับฉันเลยรู้ไหมมันทรมานกับการไม่มีเธออย่างนี้มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอย่างไร แต่ถามคำที่เก็บไว้ โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความ กับการไม่มีเธอต่อไป มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันอย่างไร จะถามคำที่เก็บไว้ โกรธกันแล้วในใจของเธอ มีความสุขไหม เธอไม่ยอมเปิดใจก็หากัน ก็บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดี มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกัน ได้ ก็จากคำที่เก็บไว้ ในใจของเธอมีความสุขไหม โปรดให้ฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม โปรดกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โปรดให้ฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม ฉันไม่ยอมเปิดใจเข้าหากันโปรดบอกให้ฉันรู้ทีว่าโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร ที่เป็นอย่างนี้มันดีอย่างไร ช่วยบอกมารักกันที ได้ไหม ที่เป็นอย่างนี้มันดีอย่างไร
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับป๊อปแล้วก็โดนะคะสองหนุ่ม
ขอบคุณครับ
dp จากอัลบั้ม The Egg ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยหน้าหวานมากผู้หญิงยังอายเลย อันนี้ไม่ได้มาจากชลบุรีแล้วน่าจะมาจากโซลบุรีนะโอ้
อ๋อ โซล
โซลมากๆบอกว่าเป็นคนที่แบบน่าจะมาจากเกาหลีอ่ะ
ลองดีๆว่าโซหรือซวนเขากันแน่
โซลค่ะเกาหลีอ่ะเกาหลีมากๆ
โซนะฮะขอบคุณมากครับจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมีสาวเกาหลีแท้ๆมาด้วยกันครับ
โอ้นี่ถ้าไม่พูดนะนึกว่าหนุ่มเกาหลีเลยนะ
อ๋อฮะ
เนี่ยทั้งสองคนเลยแล้วคนนี้หน้าหวานมากตกลงผู้หญิงผู้ชายนะ
หน้าหวานจริงแล้วเหรอครับ
เอ้ย เดี๋ยวหลังไม่อ่ะเดี๋ยวหลังไม่ไม่รอดแน่ค่ะ แรงค่ะนะจุดนี้นะคะเดี๋ยวเราขอพูดคุยกับสองหนุ่มโดป๊อปนิดนึงนะคะนักร้องนำของเราเดี๋ยวแนะนำตัวอีกทีนึงเผื่อน้องๆหลายๆคนเพิ่งจะมาถึงนะคะเชิญค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับผมป๊อป dp ครับ
ตบมือให้กับพี่ป๊อปด้วยค่ะและอีกหนึ่งท่านค่ะ
ครับ
ครับผมโด dp ครับ
ค่ะเอ๊ะในอัลบั้มนี้เนี่ยเมื่อกี้เห็นมีแต่ป๊อปร้องคนเดียวเลยแล้วโดล่ะ
คือตอนนี้พวกเราเพิ่งปล่อยซิงเกิลครับก็เป็นเพลงนี้เพลงเดียวก็ให้ป๊อปร้องไปก่อน
เอ้ยปล่อยให้เพื่อนไปก่อน
เดี๋ยว ผมจะร้องเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
<laughs> เราก็เลยแบบมา featuring อะไรอย่างนี้
เล่นก่อน
นะคะแล้วไปอยู่ไหนมาหล่อๆน่ารักอย่างนี้ทำไมเพิ่งจะมาปรากฏตัวในอัลบั้ม The Egg
ครับก็
ไปทำอะไรกันมา
เพิ่งผลงานเราเพิ่งเข้าตา <laughs> ผลงานนั้นเรียกว่าเพิ่งเข้าตาเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยู่เบื้องหลังกันมาก่อนครับ
ค่ะ
ครับอย่างป๊อปเนี่ยก็ร้องไกด์ให้กับศิลปินของ Exact ครับแล้วก็เป็น vocal director ให้กับศิลปินใน Exact ด้วยครับ vocal director คือพ่วงกับการร้องครับ
อ๋อ โอ้เป็นผู้กำกับแล้วอยู่สอนอไหนนะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่นะ
ครับ
ดูจะโดดฟาดได้ใหม่ไหม
ครับส่วนพี่โดนี่ก็ทำงานเบื้องหลังด้วยครับผม
โอ้ทำไมเอาคนหน้าตาดีไปอยู่ข้างหลังคุณจะมาอยู่ข้างหน้าตั้งนานแล้วนะคะณจุดนี้
ขอบคุณครับ
พี่โดนทำอะไรมาก่อน
ก็จะเล่นดนตรีนะครับเล่นเปียโนเล่นคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยครับอยู่ใน production ของละครเวทีละครเพลงอะไรเงี้ยครับ
โอ้ ละครเวทีของพี่บอยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับอยู่ในหลุมครับจะอยู่ในหลุมเป็นคนในหลุมมาก่อน
อยู่ในหลุม โอ้โหแล้วนี่ออกมาแล้วใครเอาน้ำปูนใส่อย่างเราว่าเอาขึ้นมานั่นหอยหลอด
อุ้ย ไม่ใช่หอยหลอด
ก็บอกอยู่ในหลุมอ่ะนะคะเดี๋ยวยังไงให้สองหนุ่มก็คิดว่าคงเหนื่อยแล้วแหละเดี๋ยวให้กว่าว่ามีใครบ้าง
ครับผมก็อัลบั้มนี้นะครับก็อย่างที่เห็นในรูปนะฮะก็มีพี่รุจเดอะสตาร์นะฮะมี
ค่ะ ค่ะ
น้องแก้มเดอะสตาร์นะครับผมมีฤทธิ์เดอะสตาร์เซนเดอะสตาร์มีสิงโต
น้องแกรน
มีน้องแกลนด้วยครับ
แล้วก็มีสาวสวยของเรา
ใช่มีสาวสวยที่จะขึ้นต่อจากผมในวันนี้ด้วยจียอนนั่นเองครับผมก็อัลบั้มนี้นะครับก็เป็นอัลบั้มแบบวาไรตี้ครับวาไรตี้อัลบั้มเลยคือว่ามี
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ด้วยครับ
ใครที่อยากจะได้เนี่ยจะบอกได้เลยนะคะว่าซื้อได้ในงานของเราตรงนี้ค่ะตรงโต๊ะหนังสือนิตยสารของเราและจะได้ลายแทงของพี่ๆศิลปินด้วย
ลายเซ็น
พี่ๆก่อนจะโดนแทงก่อนนะคะบอกว่าแซวเยอะเดี๋ยวพี่ๆจะยังอยู่เซ็นให้ไม่ว่าจะเป็นลายเซ็นของพี่จียอนแล้วก็พี่โดแล้วก็พี่ป๊อกด้วยนะคะน้องๆคนไหนที่บอกอุ๊ยอัลบั้มนี้มีศิลปินคนโปรดของเราเยอะแยะเลยแล้วก็มีหนุ่มหล่อสาวสวยที่วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
ครับ